มา ขึ้นมาบ่เก้าขึ้นมา มามามา ขึ้นรถขึ้นรถ เอา รถมาเลย พร้อมเลยบ่ ไปไหนไหน โอ้ โอ้ยจังหวะมีรถมาพอดีพี่น้องบาทเลย เนาะ จังหวะจังหวะรถโดยสารมาพอดีบอกเก้า อ่า โอ้คุณบ้านเดชโนเนาะ โอ้ สบายดีเด้อ อ่าพากันมาแต่ตลาดได้นี่เนาะ อืม โอ้ ก็ก็ โอ้ โอ้ เออ เออได้แล้วได้แล้วป่ะนี่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ่ย แต่ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของตุชิตปันสุขอีกแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ช่วงรอบบ่ายๆพี่น้องเอ่ยเนาะ ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่งความขยันของบ่าวเก้าคือเก่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสีแล้วแล้วเพิ่นเอาดินเข้าเฮือนน้องไอเดียสีแล้วแล้วพี่น้องเอ่ยเนาะ อืมไว้อหลีพอเฒ่ากับลูกเคยคือเก่าพี่น้องเอ่ย สองเฒ่ากับลูกเคย เนาะพอเฒ่ากับลูกเคยเฮ็ดน้ำกัน ไว้พี่น้องเอ้ยชวนดินจุดจุดจุดชวนใส่เนาะก็ได้ซื้ออ่า เอ็มร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อมาให้เพิ่นกินเย็นๆมีเมื่อยเนาะกินเอ็มร้อยเข้าไปอุ้ยมีแห้งโยดเดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายเติบแล้วป้าพี่น้องป้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าก็อยู่น้ำเบาเก้าแหละพี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่น โอเคพี่น้อง อ่า เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ อืมสบายดีเด้อบ่เก้า
โอ้ยสบายดีว่าชิดสบายดี
โอ้ยเอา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 คนละขวดคนละขวด
โอ้ยขอบใจขอบใจขอบใจ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เมื่อเช้านี่ได้ดีโด้เพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้เอ็มร้อยอีก
เพิ่มพลัง เอาเอาเอาเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ตลอด
อ่า ช่วงนี้ก็มีหน่อยก็กินหน่อยไปก่อนเฮาก็ได้
อ่า
อ่า
เอาวะ เอ็มร้อย
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง อืมเอาเอายกก่อนรถยกก่อนรถ ยกก่อนจังเฮ็ดเวียก
โดย
ยกแซ่บๆอ่ะยกเพิ่นยกให้เบิ่งก่อนพี่น้องเลย อ่ะยกยกยกให้เบิ่งแน่ ยกให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่เฮ็ดหลายๆคนเบิ่งแน่ โอ้
อ่า
อ่าเอานะ อืมเบิ่งเบิ่งบ่าวเก้าบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
อ่ะเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ คักบ่เก้านี่พี่น้องเอ้ย
พลังตึบมาเลยพี่น้อง
เอาเอาเอา หากห้ามดื่มเกินวันละสองขวด อ่า
โดย
เด็กและสตรีมีครรภ์นี่ไม่ควรดื่มเลยเลยนี่ อ่า
โดย
อืมโอ้ยเต็มเลยบ่บ่เก้านี่
โดยโดย
พอแล้วบ่รถนี่คือคือเอาอีก
เอาอีก
อีกรถหนึ่ง
โดย
พอบ่
จะบ่พอบ่พอปานใดดอก
บ่พอหรอกมันยังบ่ยังบ่เต็มเนาะ
ยังบ่เสมอ โดยโดย
ผู้ทางผู้ทางทางในผู้ยังบ่เต็มพี่น้องเอ้ย อืมผู้ทางทางในผู้ยังบ่เต็มเอาเก้าว่าต้องเอามาอีกรถหนึ่ง อืม อันจักอันพี่น้อง เอฟ ซี เขาคอมเมนต์ว่า ช่างก็บอกเก้าบุ้งกีไม่ยังบุ้งกี
บ่งกือ
บ่แล้วบุ้งกี บุ้งกีอันตักดินนะเด้
อ๋อปงกี
อันใช่เลยก็ ย่อเอานะบ่อันเฮาส่วนดินใช่แล้วเฮาย่อเอานะบ่ถอกไปถอกใช่นะบ่
น่าจะแม่นน่าสิแม่น
อันดำๆมันไปจักบ่
โดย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 
อันตรงดินน่ะแล้วบ่
แม่นปงกีที่ว่าดำดินเนาะที่ว่าเขาส่วนใช่อะไรกันปุ๊บแม่นแล้วปงบงกี
อ่านั่นแล้ว มันสิเพิ่นว่าบ่มีบ่นั่นน่ะ
บ่มีบ่มี
อืมบ่เพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
บุ้งกีเนาะ
โดย
บุ้งกีบ่
บุ้งกี
ข้อยก็บ่เข้าใจแล้วมาถามเอาเก้าหากข้อยเข้าใจอยู่แล้วเขาค่อยนึกภาพออกอยู่อันดำๆมาเนาะ
แม่นแล้วเขาจับยกใส่แล้วก็ส่วน
อ่า
จวดเลย
เอฟผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออ เอฟ ซี เพิ่นว่า แบบนั้นสิบ่ได้ไวกว่าบ่เพิ่นว่า แบบนี้เรื่องง่ายกว่าเนาะ
ก็สิก็สิได้อยู่เออเอาแบบนี้แหละง่ายกว่าส่วนส่วน
เนาะ
ส่วนเขานี่แหละ
แกงออกแกงออกแล้วเนาะ
แม่น
อันนั้นอันนั้นแบบว่าเฮาใส่แบบไป
แต่ตักซะแล้ว
ไปไกลเนาะ
แม่น
แบบว่าใส่แบบว่าย่างไกลอะนะพี่น้อง
แม่นใช้อย่างการเอาหิวไปแล้วเขาถอกลงอ่ะนะ
อ่าอันนี้มันใกล้ๆนึงบอกก้าวเพิ่นก็เพิ่นก็ซาลงซาลงรถพี่น้องเอ้ย อืม เข้าใจเนาะบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่า
ตัวนี้แหละง่ายประเทศนี่
อื
สิบไปเลยจวดนี่
ม
จวดให้แล้ว
จักเสียน้องไอเดียจักไปเชียงไรเนาะ อ่า
เมื่อกี้ที่เห็นไปใช่ไหม
ที่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือร่องเดียวบาทนี่ อืม ติดตามไปน้ำกันยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
ยังเศร้าอยู่เดือนก็สิคันได้รถมันรถนี่เต็มกา ลองนี่ข้าวบ่เต็มก็ยังเหลือจักหน่อยบ่ซิดมื้อนี้นะ
อืมมื้อนี้น่ะบ่บ่เก้า
โดยโดยโดย
อ่านว่าสิเฮ็ดจนแล้วบ่
โดยโดย
อืม
บ่แล้วก็จักหน่อยนะ
บ่แล้วก็เหลือน้อยนึงแล้วเพิ่นสิซ้ำมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อืม
เพราะว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปก็เที่ยงๆจะสิได้พักกันแล้วบ่ซิดนะ
อืมพระเจ้าน้อยก็พักกินข้าวอีกเด้นี่
โดย
ข้าวเที่ยงพักน้อยนึงเนาะ
โดยนั่นแล้ว
พักผ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า
โอ้พี่น้องว่าจะให้ซื้อปงกีติ
แมน
ซื้อปงกีมาแล้วให้ตักแล้วเอามันไปไกลพี่น้องเอ้ยเนาะหิวไป
พออันนั้นแบบว่าเฮาใส่หิวไปซื่อเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ้าวสบายดีพ่อเฒ่าสิไปทางใดอันนี้
หาอย่างเนาะ
ยังรอบ่ นอนหลายก็เมื่อยเนาะ
นอนอะไรก็เมื่อยแล้วอาทิตย์เอ้ย
เอา เอาย่างย่างย่าง
น้อยน้อยน้อย
นอนหลายก็เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เป็นเปี้ยเป็นรอยไปได้เฮ้ย ต้องออกกำลังกายไปน้ำผู้เฒ่าเนาะ
โดย
อ่า
ยังแต่คลำแต่อยู่คนเดียวบ่เป็นแน่เนาะ
ให้ขลำแต่อยู่บ่อนเดียวครับอีกอย่างอากาศมันก็บ่แดดปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นย่างน้ำก็ดี เพราะว่าเพิ่นขลำบ่ให้ตากแดด อันนี้ก็มันก็บ่แดดปานใด
ให้ผู้เฒ่าอยู่คนเดียวก็เครียดได้เพิ่นก็ได้
อ่า แต่มันสิเกิดความเครียด
โดยโดยเดี๋ยวผมเครียดสบายแล้ว
<laughs> อ่า อืม อ่า อีกรถหนึ่งพอดีเนาะ
โดย
อืม สบายอยู่เฮือนรถไถเนาะคันว่ามันเทมันหักเฮาก็เฮ็ดแป้นมาตอกใช่ไหม
โดย
มื้อนี้ตุชิตสิขับรถไถให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งรถ สิให้บ่าวเก้าเป็นมือกล้อง ถ้าเบิ่งเด้อ
โดย
ตุชิตตุชิตสิขับให้เบิ่งบาดนี่ อ่าที่เกิดอีหยังขึ้นแต่ว่าสิพาบ่าวเก้าซัดเข้าป่าอ้าไปจักพี่น้อง โตนรถน้ำก็บ่ทันบ่จักอันนี้ เนาะเจ้าของรถเราเนี่ยมาแล้วผู้ยายายาเด้อแล้วว่ะ รถมีเจ้าของเด้อแล้วว่ะ รถขับรถเบรกเป็นรถซัดเข้าป่าอ่ารถโอ้
พอแห้งบัดนี้เนาะ
พอแห้งอีกเสียเวียกเสียงานไปหลายเติบ
พากันแล่นนี้ลงจะรุนวุ่นแล้วบาด
แล่นรถแล่นลงรถน้ำกับบ่ทันนะฮะ
เลย
ถ้าบ่นำสิแล่นปุ๊บเจ้าของรถพร้อมอีก <laughs> พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิลองเบิ่งสิครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม อยากขับไถนาบ่เคยจอกเถื่อพี่น้อง
บ่เคยบ่
บ่อยากขับอยากไถรถตอนนั้นรถยังน้อยอยู่ เห็นไอ้เห็นไอ้ไถนาเห็นลูกป้าลูกลุงไถอยากไถเพิ่นก็บ่ให้ไถเพราะว่ายังน้อยโพด
อืม
อีซ้ำน้องไอเดียนี่แหละ
โอ้
อยากไถรถเพิ่นบ่ให้ไถ รถบัดนี้รถ บ่ได้เฮ็ดนาเลยบาดนี้รถบ่ได้ไปรถ
โดย
บ่ได้ไถเลย ถ้าคู่มือนี่ครับนี่ครับอยู่คู่มือนี่กะ แต่ก็ดนเลยได้บ่ได้ครับบอกเก้าอย่าเชื่อใจไปเลยได้ <laughs> อ่าใส่เลขหนึ่งไปเนาะใส่เลขหนึ่งไป
บ่เป็นหยังดอก โดยค่อยๆไป
อ๋อเหือเบิ่งหาบ่เก้า โอ้เต็มหน้าพี่น้องเลย สำอาบน้ำขนาดอากาศแบบคึมๆนี่นี่
โดย
อืม
คือเราได้เฮ็ดเวียกจั่งซี้แหละประสิทธิ์มันก็
อ่า
ร่างกายแข็งแรง
เนาะ
โดย
นอนนี่รับคัก
โดยแม่นแล้ว
ยานอนรับช้ำกินยานอนรับพูดแหละ
แม่น
อ่า
นอนหลับกินข้าวแซ่บ
แมนแมนแมนพี่น้องร่างกายก็แข็งแรงอีก
แม่นเราได้เฮ็ดเวียกเราบ่บ่เกิดจากความเครียดนั่นแหละ
เนาะ
เราได้เฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆเรามีความสุขเด้หั้นน่ะว่าซิ
เฮ็ดเวียกและเฮ็ดแบบมีความสุขเนาะ
โดย
มีความสุขแล้วก็ม่วนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
ถ้าบ่ให้บ่กล้าให้อยู่ล้าๆบ่ให้เฮ็ดเวียกนี่บ่กล้าบ่ได้แหละ
เครียดเป็นโรคซึมเศร้ารถ
แม่น โดย
<laughs> อ้าวพี่น้องบัดนี้แชร์บอกก้าวเพิ่นโง่ให้ก่อนได้สิครับก็ได้
โดย
ให้เพิ่นอวยผู้แลคันให้คือน้ำมักจับนี่บ่ได้อยู่ข่อยเฮ็ดนี่ตาดผู้แลสัตว์ปุดเลย <laughs> น้ำมักจับนี่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย อืมบอกก้าวเพิ่น เพิ่นก็ไปชวนหั่นก่อนพี่น้องเนาะโอ้ยโอ้ย อ่า ระวังเด้อฮักเด้อเด้อนี่บอกก้าว
โดยโดย
ฮักเลยนี่
เดี๋ยวตอกไม้แป้นหักไปอีก
น้อย ฮักเลยนี่ฮักเลยนี่ อ่า เพิ่นเทตัวนี้เพิ่นสิเทนาเติบบ่บอกเก้า
หนาแล้วตัวนี้
ฮะ
หนา
ประมาณจักจักเช็คจักเซนห้าเซนบ่
เออคันเทพื้นปกติคันว่าสร้างกันคือแต่เก่าคือบ่เก่าเฮ็ดก็เนาะสร้างภาสร้างมันอันนี้ก็ได้
อืม
สิเอาบางสิเอาหนาถ้าบ่เก่าเทก็โยสิเอาประมาณ ห้าเซนหรือสิบเซนเล่น
บ่บ่ประหยัดปูนแล้วเนาะบ่ประหยัดแห่ทรายแล้ว
โดยประมาณนี้แหละนี่
พื้นเฮือนในเนาะพื้นทางในเฮือนเด้พี่น้อง
แม่น
อ่า เพราะว่ากันยันมันชุดโตชุดยังอะไรพี่น้อง
โดย
อืมเทแล้วก็ปูปูกะโหลอีกต่างหากอีกกระเบื้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น เพื่อสิ
อืม ทางบ่อเก้าเคลียร์ ไก่เฮือนบ่อเก้าบ่ขันก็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 อยู่นี่
แม่นใกล้บ่เก้าแล้วนะ
อืมขันได้ยินฮอดพี่ไก่ต่อได้พี่น้อง
โดย
ทุกคนไอ้ไก่ต่อ
อันม่วนเท่าใดว่าซิ
อืม
เจ็ดเจ็ดเบิ่งพอได้พัง
เสียงแหลมๆเสียงแหลมๆน้อยๆและไก่ต่อ
โดย
อ่า
พังก็ม่วนได้ ตอนแจ้งเพิ่นก็คันแล้วแหละปกติปิกตัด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 แล้ว
อืม พอดีเป็นโมงปุกนะไก่นี่ทุกคนเลย
โดย แล้ว
พอได้บ่มีโมงปุกเลยซื้อไก่นี้ไป ก่อนที่แจ้งนะคันได้ไก่นี่ หากแต่ส่วนลายบางตัวก็สิปลุกเด็กแต่เด็กโพด แต่สามโมงพี่ก็มี
แม่น
อืม
เออยังแต่ช่องเดียวเนาะยังแต่เท่านั้น
เออยังแต่ท่อนเดียวแล้วยังแต่ห้องเดียวแล้วประตูเอ้ย
อ่า
มื้ออื่นแล้วดอกช่องนั้น
ถึงว่า
เออ
ขอตู้เพิ่นมาถามพี่น้องโอ้ยังช่องเดียวเนาะเพิ่นน่ะ มื้ออื่น
เพิ่นมาลิ้นน้ำ
มื้ออื่นนี่ก็แล้วและช่องนั่นเพิ่น
อันนอนเบิ่งนั่นแล้ว
รุ่นนี้รุ่นใหญ่พี่น้องรุ่นเก่าเลยรุ่นนี้นะเก่ากึกเลยรุ่นนี้ตัวบ่ได้รุ่นนี้นะ รู้จักเบิดอีหยังกะ อ่า รุ่นนี้นะ
รุ่นนี้เก่าเกมแล้วเนาะว่าซิ
รุ่นนี้นะโอ้ยังมาตัวเขาได้รุ่นนี้นะ ว่านั่นกันตุ้นจักจักดีไอ้รุ่นนี้นะ
เลย
จักนี่โอ้ ของแท้นะรุ่นนี้นะพี่น้องเอ้ย อืมโมเมนต์ที่เขา เก้าสิบร้อยแล้วมาจักหัน
แม่นละ เพิ่นมักมาลิ้นน้ำตะพ่อแล้วเพิ่นมาลิ้นน้ำกันกินขนมขนมผู้เฒ่าลิ้นน้ำกัน
อืม เพิ่นมาสำรวจงานเพิ่น อ่า
ตัวนั้นแล้วแล้วตัวนั้นเนาะ
แล้วแล้ว
เออ
ตัวนี้แล้วแล้ว เดี๋ยวเนาะ
พอบัดนี้เอ้าบอกกล้าสิโง่สิโง่รถ มาบัดนี้พี่น้อง ให้ข่อยโง่นี่ <laughs> พอดีตามุนตารถนี่พี่น้องเลย จะได้เสียเงินให้อีกแล้วบ่เอาเลย อืม อึ๊บลงถามบอกก้าวอยู่ลุม บอกก้าวไปสิโง่รถพี่น้อง
เป็นต่อเนาะ
แปดต่อมันทาง
เอาแป้งตะมันใส่แล้วครับเป็นยังครับ เอาแป้งตะมันมาใส่
ได้แล้ว
ได้ปะ
อ่ะเพิ่นแปลงรถพี่น้องเลย แป้นหัก
วักบ่
ตกนี่นะตกนี่ไว้เลยย่า
อ๋อ
บ่ฮักตก
อ่ะหยุดก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นแปลงรถแต่จะโง่รถ ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ย สิมาเบิ่งตุชิดขับรถบ้านนี้พี่น้อง สิเข้าป่าบ่หรือว่าอะไรบ้านนี้ วิทย์บ่บ่กล้าวิทย์บ่ วิทย์เนาะ วิทย์ก็เกือบบ่วิทย์ จอดจอดบ่ก้าวจอด อ่าเอาบ่ก้าวมาพี่บัดนี้ <laughs> อ้าวพี่น้องรุ่นน้ำกัน ที่ไปฮอดใส่บาทนี่อ่าขอบใจบ่ก้าวให้บ่ก้าวซอยมึงรู้จักบาท มา ขึ้นบ่บ่ก้าวขึ้นบ่ มามามา ขึ้นรถขึ้นรถ เอา รถมาเลย พร้อมเลยบ่ ไปไหนไหน โอ้ โอ้ยจังหวะมีรถมาพอดีพี่น้องบาทเลย เนาะ จังหวะจังหวะรถโดยสารมาพอดีบอกเก้า อ่า โอ้คุณบ้านเดชโนเนาะ สบายดีเด้อ อ่าพากันมาแต่ตลาดได้นี่เนาะ อืม ตัวซีกับบอกกล้าขี่ไว้พี่น้อง <laughs> โง่เลยนะบาทนี่บอกเก้าเอ้ย ย่างลงบ่โอ้ โอ้ ก็ก็ โอ้ โอ้ เออ เออได้แล้วได้แล้วบาทนี้ ไปเลยไปไปชื่อเลยบ่ เอาก้นเขานี่บ่ บ่ก้าวเอาเข่าเด้อข่อยฮอดแต่นี่ได้ ชื่อเลยบ่ รอดเฉยพี่น้อง คัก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 ขอบใจบอกเก้า วันนี้ให้บอกเก้าถอยรถเข้าวันนี้พี่น้อง จนวิ่นหัว อ่า มันกา มันกาบ่ได้ยากพี่น้องแต่ว่ามันสี คันบ่เคยมันก็สี สีแบบว่าตื่นแน่ ว่ามันสีแบบกุกกุกกักกักเลยมันมันแห้งเนาะ มันสีแบบ ครึ่งพึ่งพวงครึ่งพวงมาลัยก็อยากนักแน่พี่น้องเอ้ย อ่า ครึ่งพวงมาลัยก็อยากนักแน่ ถามว่ายากบ่มันก็บ่ได้ยากปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสิมาเอาอยู่เดินตัวนี้บาทนี่ ป้าดินแข็งครับ ดินแข็งแล้วฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ป้า ดินบดินแข็งครับ อ่าตัว ป้า
ได้ได้ได้เอาทำได้
อยู่นี่ก็ได้แล้ว บอกก้าวกั้นใจกินนี่ ยันพาเข่าป่า เออ ห่วยให้มาลืมมีตะเล็บเกิบอยู่นี่ มีดตัด
ลูกของบอกเก้ามาเล่น
อืม โอ้ดินแข็งอะไรอยู่นี่บาดนี่เมื่อยได้นี่ เจอดินแข็งนี่ มันดินมันดินพงแบบนี้นี่พลบ่ตกนี่แข็งแล้วแหละ
โดย
อืม ดินแข็งช้ำเนาะ อืม อืม
บอลมันอ่อนแน่ มัน
มันเนาะ
ตามล้านไปแล้ว
บอลแถวน่ะอ้อนแถวน่ะ แข็งไปซี่ส่วนให้กระส่วนบ่ได้ดอกอันนี้ เหยียบกับบ่ลงเนาะ
แม่นแล้ว ยอมแล้ว
เหยียบกับบ่ลงดอกบ่เก้าเอ้ยอันนี้ยังว่าเหยียบแล้วพวดพวดเขา
โดย หาบอลอ่อน
จับอีกอย่างคันดินแบบนี้มันสิบ่เป็นก้อนเนาะ
แม่นแม่น
เฮาเหยียบเลยเฮางัดเฮางัดออกแล้วมันสิแตกออกทุกคนเลย
โดย
มันสิบ่เป็นก้อนแล้วมันส่วนยากบัดนี้ โอ้เจอปัญหาแล้วบัดนี้เนาะ
ง่ายอยู่ส่วน
โอ้ <laughs> จนได้ง่อยใช่อันนี้เนาะ อืม เกือบจะชื่อให้เพิ่นบ่อันนี้นะ
แม่นแม่น
โอ้กลุ่มเฮงอะไรเนาะ
โดย
อืม
ไปไกลพูด
พอ
บอลมันอ่อนพูด
อืม
ได้บ่
ล็อกไว้เลยพอแล้วล็อกนะแม่
ได้ละ ครบเล็กแล้วค่ะ
ล็อกเลข
โอเค
เขาคัดเลขไว้มันบ่ไหล
ไปบอลมันอ่อนไหม ส่วนเนาะมีเบิดอยู่
แล้วบูปลากันพี่เนาะ
ไปบอลไม้มันบ่เป็น
บูปลาจากพี่ได้อันนี้
อืม พอดีช่ำทางเดินให้เพิ่นอันนี้เนาะ
โดย
เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ
พอดีได้เวียนแถวห่มแถวนี้นะพอเซ็ต
อืม เอาเอาเอา
ทางด้านนะเพิ่นเดินนะเพิ่นเลยกับแม่น
อะไรกะ
ทาน
มีเป็นกำลังใจให้เนาะให้แล้วมื้อนี้เนาะ
โดยประเทศ
คุมตัวนะ โอ้เมื่อยเลยพี่น้องไอ้ขนาดมายืนทายมายืนว่าวนี่ยังเมื่อย แต่ว่าเมื่อยแล้วแบบมีแห้งเมื่อยเฮ็ดเวียกนี่
โดย บ่มีไปคุ้มในสนามเมื่อยกับพักว่าซิด
อืมแม่นบ่แม่นว่างานคุมเนาะ
โดย
งานเจ้าของพี่น้อง
แม่น
เมื่อยก็หยุด
ถ้าไปรับจ้างคือคนอื่นนี่คือเพิ่นน่ะบ่บ่แล้วบ่บ่นั่นบ่ได้เด้เพิ่นว่าพักบ่ได้
ต้องตามโมงเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดเฮาเฮ็ดรับจ้างนำหัวหน้านี่
โดย
สิพากันกินข้าวเที่ยงกับหยังซะมื้อนี้
ยังบ่ฮู้ว่าสิกินข้าวเที่ยงกับอีหยัง
อืมมื้อเช้านี้ก็เห็นเพิ่นกินกับอันนั้นพี่น้อง เมียเพิ่นไปซื้อลูกชิ้นมากิน
โดย
ปิ้งลูกชิ้น ใช้อยู่เฮือนบ้านบ่เก้านี่มีบ่อนเพิ่นเฮ็ดกินขายพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่อยากชนย่างนะพ่อ มันคือบ่เอารถมาตักพี่เลยวะ รถมาตักพี่ได้ครับ
ไปหน้าถอยหลังครับ
เนาะ
อ่าเอา พอดีสิได้เมื่อเด้อบ่เก้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าแนวใดก็สู้ๆเด้อ
โดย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 บ่ซิ
ถึงอ่าพ่อเฒ่าถึงบ่เก้าเด้อ
โดยโดยสบายดีบ่ซิสบายดี
เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยโดย
สู้ๆเดี๋ยวมื้ออื่นผู้ใดอธิมาบัดนี้สิเมื่อก่อนบัดนี้
โดย โดยโดยบ่ซิ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่เก้าเพิ่นเฮ็ดเวียกกับพ่อเฒ่าบัดนี้สิได้อำลาพาจากเนาะ
โดยโดย
ขอให้เพิ่นอ่าสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนั่นก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้อง อ่าขอให้อ่า เพิ่นก็สู้ๆไปเนาะกับพ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิได้ปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคือเคยเว้าพี่น้องเนาะชีวิต ของคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเนาะ เก้าก็เช่นกันภัยก็เช่นกัน แต่เฮาสิเลือกได้ก็คือว่าบ่ท้อ พี่น้องเนาะ บ่ท้อแล้วก็มีความอดทนแล้วก็สู้ชนกับอ่า ชีวิตการดำรงชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะคือบ่เก้านี่ก็เป็นเพิ่นเป็นคนที่ว่าขยันหมั่นเพียรพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ชน อ่ากับนั่นก็เป็นกำลังใจให้บ่เก้าในเด้อพี่น้องเนาะ โดยก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี วัตถุทุกคนที่คอยติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าพี่น้องเนาะแล้วก็ทางพ่อเฒ่าเพิ่นทางครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็ต่างช่วยน้องไอเดียเลยพี่น้องเพิ่นเอาดินเข้านี่กะเนาะถามคือเพิ่นว่าคันบ่อนอื่นเฮ็ดบ่มันก็บ่สมควรเฮ็ดค่าจ้างก็บ่ได้ปานใดเพิ่นว่าแต่ว่าอันนี้ก็ซอยซอยพ่อซอยหลานเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ แนวใดก็ให้บ่าวเก้าสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะ โดยฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุซิดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องแล้วพบกันใหม่